จ้าสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้แม่ตู้จะพามาเฮ็ดเชื่อมบักอึนะคะ เป็นหยังถึงสิต้องมาเชื่อมอีกรอบนึงเพราะว่าแม่ตู้ คิดว่าการเชื่อมบักอึเนี่ย แม่ตู้หาบักอึเมืองไทยบ่ได้นะคะ ซึ่งบักอึเมืองไทยแม่ตู้รู้สึกว่าชอบหลายกว่าเพราะว่ามันเหนียวแล้วก็มันกว่าบ่คือบักอึเมืองนอกนะคะบักอึเมืองนอกเนี่ยรู้สึกมันสิพลอยๆนะคะ บ้านเฮาก็ต้องแช่น้ำปูนใสนะคะ ถึงขนาดแช่น้ำปูนใสแล้วมันก็ยังเละนะคะ มันบ่คือบักอึบ้านเฮา มื้อนี้แม่ตู้ก็สิมีวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ว่าในกรณีที่เฮาอยากกินบักอึเชื่อม แล้วเฮาบ่มีบักอึไทย แล้วเฮาบ่มีน้ำปูนเฮาสิแก้ปัญหาจั่งใดแม่ตู้สิแยกให้เบิ่งเลยค่ะว่าแช่น้ำปูนกับไม่แช่น้ำปูนแตกต่างกันจั่งใดสีสันต่างกันไหม สำหรับแช่น้ำปูนก็สิได้สีแบบนี้นะคะ แล้วไม่แช่น้ำปูนก็จะได้สีแบบนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการว่าจะเฮ็ดจั่งใดนะคะ แม่ตู้แน่ใจว่าทุกคนทำได้ค่ะ นี่ค่ะ สีแตกต่างกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ จ้าอันนี้ก็คือว่าแม่ตู้แช่น้ำปูนประมาณ3ชั่วโมงนะคะ3ชั่วโมงหรือผู้ใดสิแช่น้อยกว่านั้นก็บ่เป็นหยังค่ะ แล้ววิธีการปอกเปลือกบ่ต้องปอกออกจนเบิดจนเกลี้ยงนะคะ เพียงแต่ว่าเฮาสิต้อง ล้างเปลือกทั้งนอกให้เรียบร้อยโดยใช้ผ้าหรือว่าแปรงสีฟันใหม่ๆขัด แล้วก็มาล้างให้เพราะว่าเปลือกนี่จะซอยยึดเนื้อฟักทองให้เหนียวติดกันอีก มันจะแซ่บขึ้นนะคะ พี่น้องแล้วก็มาเช็ดน้ำออกให้เบิดค่ะ จากนั้นก็วางลงในกระทะทองแดงโทษทีกระทะทองแดงพะนะกระทะทองเหลืองค่ะ นะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปปิดเปิดไฟนะคะ ใส่ไฟกลางค่ะหวานหน่อยหวานหลายก็แล้วแต่พี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่ตู่จะวางสูตรของแม่ตู่ไว้ให้ทั้งล่างนะคะ ต้มให้ประมาณ สุกนะคะ แล้วก็ลดไฟลงแล้วก็จะมาเพิ่มอีกค่ะ ระหว่างนั้นก็คือตักน้ำเชื่อมลดไปเลย อันนี้คือแช่น้ำปูนนะคะ ผลออกมาแล้วเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่มีปูนแดงนะคะ หรือปูนกินหมากย่ายเนี่ยค่ะ โอเคนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยแล้วก็มาเพิ่มไฟอีกให้มันคลุกอีกรอบนึงนะคะ ถึงจะเป็นเกล็ดน้ำตาลรอบข้างตกไส้ไม่ต้องกลัวค่ะจับไปได้เลย หลังจากนั้นสุกแล้วเฮากะ มาตัก แยกไว้เลยค่ะ สูตรนี้ก็คือว่ากินโดยใส่กะทิก็ได้หรือบ่ใส่กะทิก็ได้นะคะ เก็บได้หลายมื้อเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดหวานจัดๆนี่มันก็สิเก็บได้หลายมื้อนะคะ โดยที่บ่ต้องแช่ตู้เย็นเลย เนี่ยค่ะน้ำเชื่อมนี่เฮาสิเอาไปเชื่อมอีกอันนึงนะคะ อันนี้ปูนเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะสิได้เงาใสวับเลยนะคะแล้วก็ยังเนื้อก็ยังคงสวยอยู่ แล้วก็ฟักทองก็จะดูดน้ำเชื่อมออกมาเข้าไปในเนื้อมันนะคะ แล้วก็บ่เละนำแม่ตู้กินแล้วค่ะ พิสูจน์แล้วค่ะ จังเอามาบอกมาเล่าให้พี่ให้น้องเนาะว่าลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเนาะ เป็นออกมาเป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ ซึ่งจะใส่บักฟักทองของต่างประเทศ ซึ่งมันสิเละนะคะ แต่เฮ็ดสูตรนี้ออกมาจะบ่เละเลยค่ะ สีก็สวยค่ะ ได้สีเหลืองๆนะคะ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสูตรต่างๆแม่ตู้จะวางไว้นะคะ มาซิมนำแม่ตู้จ้ะพี่น้องเอ้ย ซิมนำกัน แม่ตู้นี่เป็นหนูลองยาให้เบิดซุผู้ซุคนล่ะค่ะ ก่อนที่เอาสูตรออกมาให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บใช้ได้เลยค่ะ เหนียวหนึบ ถึงจะเหนียวบ่ท่อบักอึไทย แต่ว่าเหนียวหนึบโอเคมากๆเลยพี่น้อง สูตรที่ 2 นะคะสำหรับเพื่อนที่ทุกคนพี่น้องสิบ่มีน้ำปูนแม่ตู้ก็สิปอกคือเก่าล่ะค่ะ ปอกแบบนี้แล้วเอาไปตากแดดนะคะ เอาไปตากแดดไว้1แดด ถ้าแดดจัดๆบ่ถึง1แดดนะคะ ยามนั้นก็เอามาเชื่อมน้ำเชื่อมที่เหลือจากเมื่อกี้นี้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าบักไส้บักอื้อหลายเติบหน่วยนึงอ่ะเบิดหน่วยเลยเรามาแยงเป็น2อันนะคะ เชื่อมสูตรเก่าเลย เชื่อมไปไฟอ่อน แล้วก็ปล่อยให้น้ำเชื่อมมันนิ่ง แล้วก็มาเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ถ้าน้ำเชื่อมเหนียวไปสามารถเติมน้ำได้นะคะ พี่น้องบ่เป็นหยังค่ะ หรือไผสิอยากกินแบบเข้มๆไม่เติมก็ได้แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเฮาก็สิเผื่อไว้กินกับกะทินำหรือเอาไปใส่กับน้ำแข็งก็ได้ค่ะ เป็นเคียงเลย เป็นเครื่องเคียงกับน้ำแข็งได้เลยค่ะ บักฟักทองนะคะ ซึ่งการตากสีก็จะสวยนะคะพี่น้อง สีสวยมากเลยค่ะ สวยกว่าแช่น้ำปูนแล้วก็จะหนึบกว่า ซึ่งแม่ตู้ค้นพบโดยบังเอิญนะคะ ออกมาเป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะพี่น้องสำหรับเพื่อนบ้านที่บ่มีน้ำปูน แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมเขานะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าใส่น้ำเชื่อมเขามันก็จะเงาขึ้นไปอีกเด้อพี่น้องเด้อนั่นพี่น้องสังเกตเบิ่งนะคะ สีมันจะสวยกว่าที่เฮาแช่น้ำปูนอีกค่ะแล้วเวลาลองกินเบิ่งเนี่ย มันจะเหนียวหนึบเลยพี่น้อง ภาษาไทยเพิ่นว่ากินแล้วมันจะสู้ฟันเพิ่นว่า มันจะหนึบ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 อ่ะ เห็นมันแสบขึ้นมาอีกเลย แม่ตู้สิเชื่อมแบบเข้มข้นค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ชอบแบบเข้มข้นก็ลดน้ำตาลลงเด้อ เดี๋ยวแม่ตู้สิวางสูตรของแม่ตู้ไว้ดอกจ้ะ จ้าทุกคน อันนี้แม่ตู้สิมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ นี่คือเชื่อมบักอึที่แช่น้ำปูนนะคะ สีก็สิได้ประมาณนี้นะคะ ในกรณีที่พี่น้องมีน้ำปูนนะคะ นี่สิเป็นบักอึของต่างประเทศนะคะ ซึ่งความมันจะเละนะคะ มันจะบ่เหนียวคือบักอึบ้านเฮาเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะแก้ไขแม่ตู้ก็สิบอกไว้โดยละเอียดนะคะ นี่อันนี้คือแช่น้ำปูนนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งชำนะคะ แล้วก็ไม่อันนี้ด้วย <coughs> บ่เละนะคะ ยังเป็นรูปสวยค่ะ แล้วเราก็มากินกับน้ำกะทินะคะ เดี๋ยวมาเบิง อันนี้คือบ่ได้แช่น้ำปูนแม่ตู้จะเชื่อมแบบเข้มข้นนะคะ นี่คือว่าบ่ได้แช่น้ำปูน แต่ว่าเอาไปตากหนึ่งแดดนะคะหนึ่งแดดแม่ตู้เอาไปจอดไว้เทิง หลังคาบ้านในกรณีที่เฮาไม่มีน้ำปูนถามว่าทำได้ไหมเป็นชิ้นสวยไหมก็ยังเป็นชิ้นสวยอยู่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วสีก็จะสวยกว่าที่แช่น้ำปูนนะคะ พี่น้อง ไม่เละค่ะ ไม่เละ แล้ววิธีการที่จะซอยให้บ่เละอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเฮาบ่ต้องปอกเปลือกเบิดนะคะ ปอกพอมาโลกปกเปกเนาะเพราะว่าเปลือกเนี่ยมันจะซอยยึดอีกแรงหนึ่งยึดเนื้อบักอื้อเฮาอีกแรงหนึ่งนะคะเฮ็ดให้ยังคงรูปสวยอยู่ค่ะแม่ตู้เชื่อมแบบเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวแม่ตู้จะบอกสัดส่วนไว้โดยละเอียดข้างใต้คลิปเด้อพี่น้องไปเบิ่งกันเอา เพราะฉะนั้น พี่น้องท่านใดสะดวกแบบใดก็เฮ็ดไปเลยค่ะ เพราะว่าหลายหลายหลายบ้านเพิ่นก็บอกว่าไม่มีน้ำปูนที่จะมาแช่นะคะ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาอีกทางหนึ่งนะคะ ผู้ใดมีการแก้ปัญหาทางอื่น จังใดก็เขียนไว้ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะมาแชร์กันว่าสิแก้ปัญหาตรงนี้แบบใด อันนี้แม่ตู้แก้ปัญหาคือว่าเอาไปตากหนึ่งแดด การตากแดดมันจะให้ผิวข้างนอกเนี่ยรัดให้แห้งขึ้น แล้วถ้าว่าข้างในนี่ยังเชื่อมอยู่แต่ว่าอย่าตากสองแดดนะคะ ถ้าแดดแห้งก็ตากแค่ครึ่งเดียวเนาะไปจอบเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะ สีก็ยังสวยนะคะแม่ตู้จะเน้นและย้ำว่าเชื่อมแบบเข้มข้น หรือบ่เข้มกะพี่น้องกับพี่หน้าเอาเนาะว่าเออฉันไม่ชอบหวานก็ไปลดน้ำตาลเอาเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยสีก็สิแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่คือจากน้ำปูนใส นี่คือการตากแดดค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่ตู้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะมาพ้อกันคลิปใหม่แม่ตู้สิไปเชื่อมมะเขือเทศต่อเด้อพี่น้อง นี่ตากแดดค่ะ สีสวย นี่ไม่ตากแดดจากน้ำปูน ก็สีสวยเหมือนกันแต่ไม่เข้มเท่าตากแดด นี่ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องแม่ตู้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ จ้าเดี๋ยวแม่ตู้จะซิมให้เบิ่งนะคะ จริงๆซิมแล้วเดี๋ยวซิมอีกก็ได้ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำปูนนะคะ เหนียวหนึบเลยค่ะ อันนี้ก็คือ ฟักทอง เมืองนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาซิม ที่แซ่ ส่วนที่ อันนี้ซิมที่ ตากแดดไว้นะคะ พี่น้อง สวยมากเป็นที่น่าประทับจืดมากเลยฉ่ำมาก แม่ตู้ชอบตากแดดหลายกว่า เหนียวหนึบเลย ลองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่